จ่าชี้เป้าเขย่าสกอร์วิเคราะห์ลูกหนังสไตล์จ่าแตง Top4 ที่จะอยู่เคียงข้างนักลงทุนทุกคนทาง toonunited อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้กับพวกเราทีมงาน toonunited กันด้วยนะครับแล้วก็ช่องทางหนึ่งที่ไลน์แอดตูน33วันนี้ผมจ่าแตง Top4 ก็คัดสรรฟุตบอลมาให้ 3 คู่ด้วยกันนะครับไปกันที่ศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกกลุ่ม A นะครับ FC โคเปนเฮเกนพบกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับโคเปนเฮเกนเจ้าถิ่นนะครับ5เกมหลังสุดในทุกรายการนี้โชว์ฟอร์มแกร่งมากๆนะครับชนะถึง4เกมด้วยกันแล้วก็แพ้เพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นนะครับเกมที่พ่ายแพ้ก็คือเกมเล็กก่อนนะครับที่เจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแพ้ไป0-1นะครับส่วนทางฝั่งของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด5เกมหลังสุดนะครับในทุกรายการชนะถึง3เกมด้วยกันแล้วก็แพ้2เกมนะครับแต่ทว่าฟอร์มโดยรวมนี่ก็ต้องบอกว่ายังไม่ฟื้นนะครับเก็บนัดล่าสุดก็เพิ่งเฉือนชนะทางด้านของฟูลแลมที่ต้องยิงในช่วงท้ายเกมอีกแล้วนะครับถือว่าเป็นชัยชนะ ugly win เป็นเกมที่4ติดต่อกันของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บของแมนยูไนเต็ดก็ยังเยอะเหมือนเดิมครับกาเซมิโลมาคัสแรดฟอร์ดนะครับผมลุคชอก็ยังไม่มีชื่อในเกมนัดนี้นะครับ ตอนนี้สถานการณ์ในกลุ่มนะครับผม FC โคเปนเฮเกนมีเพียงแค่คะแนนเดียวเท่านั้นนะครับส่วนแมนยูไนเต็ดมี3คะแนนดังนั้นแมนยูไนเต็ดต้องการ3คะแนนนะครับถ้าหวังจะเข้ารอบต่อไปดัชนีของทั้งคู่นะครับเกมคู่นี้แมนยูไนเต็ด1สกอร์ได้อะไรติดไม้ติดมือนะครับต้องไปถึง2สกอร์ด้วยกันต้องบอกว่าโคเปนเฮเกนนี้ถือว่าฟอร์มดีมากๆนะครับแล้วก็มีระบบการเล่นที่ค่อนข้างจะยอดเยี่ยมเลยทีเดียวนะครับเกมนัดก่อนก็เกือบจะเอาชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ด้วยอีกต่างหากนะครับแต่ว่าตอนนี้สถานการณ์โอ้โหหลังชนฝาของแมนยูไนเต็ดทำให้แมนยูไนเต็ดจะต้องทำทุกวิถีทางเพื่อจะเก็บ3คะแนนแต่เชื่อว่าเกมนัดนี้น่าจะยากอยู่พอสมควรดังนั้นเชื่อว่าวันนี้ FC โคเปนเฮเกนน่าจะเสมอแมนยูไนเต็ดได้ครับไปกันที่กลุ่ม B นะครับผมอาร์เซนอลพบกับเซบีย่านะครับอาร์เซนอลเจ้าถิ่นนะครับ5เกมหลังสุดในทุกรายการชนะเพียงแค่2เกมเท่านั้นแล้วก็แพ้มา2เกมติดนะครับผมตั้งแต่เกมคาราบาวครับเมื่อกลางสัปดาห์ที่แล้วนะครับแพ้เวสต์แฮม1-3 ตามมาด้วยเกมนัดล่าสุดนะครับแพ้ต่อนิวคาสเซิลในลีกนะครับ0-1 ปัญหา ของเจ้าถิ่นนะครับก็คือจะไม่มีทางด้านของมาร์ตินโอเดกาดนะครับอันนี้คือส่งผลกระทบในเรื่องของเกมรุกอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับส่วนทางฝั่งของเซบีย่านะครับ5เกมหลังสุดทุกรายการก็ชนะเพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นนะครับแต่จะหนักไปทางเสมอนะครับเสมอไปถึง3เกมด้วยกันแล้วก็แพ้ไปเพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นนะครับเลกแรกที่เจอกันนะครับก็เป็นทางด้านของอาร์เซนอลนะครับที่ชนะบุกไปชนะได้2-1สถานการณ์ตอนในกลุ่มตอนนี้นะครับผมอาร์เซนอลตอนนี้เป็นจ่าฝูงนะครับแข่ง3นัดมี6คะแนนนะครับแล้วส่วนเซบีย่ามีเพียงแค่2คะแนนเท่านั้นดังนั้นเซบีย่าวันนี้ต้องเน้นสุดๆนั่นเองนะครับผมดัชนีเกมคู่นี้นะครับมองว่าอาร์เซนอลต้องยิงถึง2สกอร์ด้วยกันซึ่งอาร์เซนอลเป็นไฟต์บังคับมากนะครับถ้าหวังจะเข้ารอบให้เร็วที่สุดเกมนัดนี้ต้องชนะเซบีย่าให้ได้นะครับแต่ทว่าเซบีย่าก็มีความเขี้ยวอยู่พอสมควรนะครับแม้ว่าเกมนัดแรกจะพลาดท่าแพ้ก็ตามแต่นะครับแต่พวกเขาก็ยังมีความเขี้ยวที่อาจจะเสมอได้ดังนั้นดัชนีค่อนข้างจะสูงเกินไปเชื่อว่าอาร์เซนอลน่าจะแค่เฉือนนะครับดังนั้นอยู่ทางฝั่งของเซบีย่าน่าจะปลอดภัยกว่านะครับไปกันอีกกลุ่มหนึ่งนะครับกลุ่ม C นะครับเรอัลมาดริดพบกับ SC บราก้านะครับมาดริดเจ้าถิ่นนะครับ5เกมหลังสุดในทุกรายการก็ไม่แพ้ใครเลยนะครับชนะถึง3เกมด้วยกันแล้วก็ เสมอไปถึงไป 2 เกมนะครับ เกมนัดล่าสุดนี่ก็ใช้คำว่าพระป่าคว่ำกันทั้งบานนะครับกับการเสมอลาโยบาเยกาโน0-0นะครับส่วนทางฝั่งของสปอร์ติ้งบาก้านะครับ5เกมหลังสุดแพ้เพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นนะครับแล้วก็ชนะ 2 เกมแล้วก็เสมอไป 2 เกมนะครับเลกแรกที่เจอกันก็เป็นทางด้านของเรอัลมาดริดนะครับบุกไปชนะได้2-1 ส่วนสถานการณ์ในกลุ่มตอนนี้นะครับมาดริดมี 9 คะแนนเต็มนะครับจากชัยชนะ 3 เกมรวดนะครับส่วนทางฝั่งของ SC บาก้านี่มีเพียงแค่ 3 คะแนนเท่านั้นนะครับดัชนีเกมคู่นี้นะครับมองว่าเรอัลมาดริด2สกอร์ได้อะไรติดไม้ติดมือต้องไปถึง 3 สกอร์ด้วยกัน ซึ่งมาดริดวันนี้ผมว่ายังไงก็ชนะแน่ ๆ อยู่แล้วนะครับกับการเล่นในบ้านของตัวเองด้วย แต่ทว่า SC บราก้านี่ก็ถือว่าวันนี้พวกเขาก็มุ่งมั่นตั้งใจมากๆที่จะเก็บมากับเข้ามาเขาเรียกว่าบุกมาเก็บผลการแข่งขันให้ได้เสมอก็ยังดีนะครับ ดังนั้นมีโอกาสนะครับ ซึ่งดัชนีค่อนข้างจะสูงเลยทีเดียว มีโอกาสที่มาดริดนะครับจะชนะไม่ขาดนะครับผมดังนั้นเชียร์ไปทางฝั่งบราก้าคิดว่าวันนี้มาดริดน่าจะเฉือนนะครับ3ตัวที่วันนี้ผมจะทาง Top4 ชอบเลยนะครับก็มี FC โคเปนเฮเกนนะครับมีเซบีย่าแล้วก็สปอร์ติ้งบราก้านะครับผมยังไงก็ขอบคุณด้วยที่ติดตามกันกับจ่าชี้เป้าขยับสกอร์วิเคราะห์ลูกหนังสไตล์จ่าแตง Top4 ที่จะอยู่เคียงข้างนักลงทุนทุกคนทาง toonunited อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้กับพวกเราทีมงาน toonunited กันด้วยนะครับแล้วก็ช่องทางหนึ่งที่ไลน์แอดตูน33วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ